น้ำท่วมบ้านสงเปียพี่น้องเอ้ย
ลง
สำเพ็งพาเพลินสิไปส่งลูก
ไปโรงเรียน
พุ่นน่ะ เขาสิเข้าเฮียนเขาเจ้าพุ่นน่ะ เขาเจ้าได้มาตันไว้ โว้ย พุ่นน่ะ ผู้ตึกสะดุ้งก็ตึกสะดุ้งพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ ป๊าด น้ำท่วมคัก น้ำท่วมสิเข้าเฮียนคนละเบิ่งข้างหน้านั่น โอ้ สิไปได้มาได้บ่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวถามเพิ่นก่อนว่าได้บ่ ได้บ่พี่ ได้บ่
ได้อยู่ ได้อยู่
โอ้ คักเนาะ โอ้ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ คือไปตอนซ่อนแท้
โอ้ย มาตึกอยู่พี้สะดุ้งกัน
มาตึกอยู่พี้ ผ่านอยู่ป่ามาทางพี้ ได้บ่ โอ้ย ไปตอนซ่อนเนาะ น้ำเข้าเฮียนคนเบิดพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ
ฟ้า ตัวน้ำ
พุ่นน่ะ เบิ่งดูน้ำท่วมเบิด
เบิ่งทั้งพี้น้ำตนจักจ่ายก็มี
น้ำโตนทางพี่น้องพุ่นน่ะ โตนลงไปพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
เบิ่งพุ่น
พุ่นน่ะ